สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็จะพามาอาบน้ำให้ใบบุญนะครับ <laughs> ก็เลยพามาชมน้องช้างทุกเชือกก่อนนี่ครับ ยืนทานกันเป็นแถวไปเลยนะครับผมน้องช้างของเรา ดูครับอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์ นะครับมีให้กินตลอดนะครับ แต่ละเชือกของเรา ทานแบบอุดมสมบูรณ์นะครับ มีให้กินตลอดนะครับ อาหารที่เราเพียบพร้อม นะครับผม สำหรับน้องช้างที่นี่ นะครับ บ้านไร่บุญของเรานั้นเป็นแหล่งนะครับพักผ่อนของช้างนะครับในช่วงบั้นปลายชีวิตของช้างที่ไม่ต้องดิ้นรนไปทำงานต่างถิ่นแล้วนะครับ ซึ่งบ้านไร่บุญของเรานะครับได้ตั้งโครงการขึ้นมานะครับก็คือโครงการ บ้านไร่บุญวิถีเลี้ยงช้างแบบพอเพียง ซึ่งเป็นการดูแลน้องช้างนะครับในช่วงบั้นปลายชีวิต นะครับในช่วงที่พักผ่อนช่วงโควิด สิบเก้า ระบาด เราได้เอาน้องช้างมาอยู่ที่นี่นะครับรวบรวมกันอยู่ที่นี่ทั้งหมดแปดเชือก ซึ่งแต่ละเชือกของเรานั้นมี ทั้งช้างชราและก็ช้างพิการนะครับแล้วก็ทั้งช้างหนุ่ม นะครับแล้วก็ช้างวัยทำงาน อยู่ร่วมกันที่นี่นะครับมีทั้งช้างท้องด้วย เรามีเนื้อที่ทั้งหมดนะครับผมตรงนี้นะครับผมอยู่ที่สามสิบหกไร่ นะครับอยู่ในภายใต้ความดูแลของเรา นะครับซึ่งช้างแต่ละเชือกนั้นดูในสภาพตอนนี้ก็ดูท่าจะมีความสุขมากนะครับอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์นะครับไม่มีการบังคับแต่อย่างใดนะครับผมดูแลกันตลอดนะครับ แต่ละเชือกนั้นนะครับอยู่กันอย่างอุดมสมบูรณ์ก็อ้วนท้วมสมบูรณ์ดีมาก นะครับก่อนที่ผมจะพาท่านไปดูน้องใบบุญอาบน้ำ ผมพาท่านชมความน่ารักของแต่ละเชือกก่อน นะครับซึ่งควานก็ดูแลใจใส่เป็นอย่างดีนะครับ อาบน้ำถูแปรงกวาดขี้ตลอดนะครับไม่ให้สกปรกนะครับผม สำหรับช้างของเราที่นี่นะครับของบ้านไร่ใบบุญของเรา ในแต่ละเชือกนั้นนะครับมีอายุแตกต่างกันไปนะครับผมไม่เหมือนกัน อย่างพ่อใหญ่ขุนช้างที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็อยู่ในวัยห้าสิบแปดปีแล้วนะครับผมนะครับ เป็นช้างชราซึ่งพิการสายตานะครับข้างหนึ่งนะครับส่วนทางนี้ก็เป็นแม่หญิงสิริพรซึ่งพิการหูข้างหนึ่งนะครับซึ่งเราดูแลอยู่ในขณะนี้ส่วนต่อไปนั้นก็เป็นพี่หม่ำของเรานะครับหรือ PlaiMam Channel ของเราที่เป็นเจ้าของช่องนะครับ ก็อยู่กันอย่างเพียบพร้อมทั้งอาหารการกิน นะครับแล้วก็ อาหารที่เราปลูกเองนะครับผมแล้วก็มีการไล่สดขายอาหารบ้างเป็นบางเวลา นะครับเพื่อให้น้องช้างได้มีอาหารที่เพียบพร้อมตลอดนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นแม่หญิงบัวตอง ซึ่งเราเดินทางมาจากทางใต้นะครับนี้ ตัวนี้ก็เป็นแม่หญิง ปูเป้นะครับเป็นช้างที่เดินทางมาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับหรือแม่หญิงยุ้ยของเรานั่นเอง ส่วนขยับมาตรงนี้ก็เป็นสองสาวที่จะแยกกันออกวันนี้ก็จะพาแม่หญิง กาเกตออกมาอยู่ข้างนอกเพราะว่าเตรียมคลอดนะครับผมก็คือพังกาลเกตของเรานะครับ ซึ่งกำลังตั้งท้องอยู่ในขณะนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ จะพาอาบน้ำให้แม่หญิงใบบุญนะครับ ตัวนี้คือการะเกดนะครับ นะครับท้องโตอยู่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นแม่หญิงเหมยครับที่วันนี้มาแนะนำช้างก็คือหลายท่านอาจเป็น เอฟ ซี ใหม่อาจยังไม่รู้จักนะครับตัวนี้เป็นแม่หญิงเหมยนะครับ ซึ่งเป็นช้างที่มีลูกก็คือแม่หญิงใบบุญ นะครับเคยมีลูกมาแล้วหนึ่งเชือกนะครับรวมทั้งหมดสองเชือกนะครับ นี่คือแม่หญิงเหมย เดี๋ยวเราจะอาบน้ำให้ใบบุญครับว่าจะเปิดเดือนนะ เราจะอาบน้ำให้แม่หญิงใบบุญนะครับผม ถูแปรงนะครับให้ เพื่อ ชำระล้างร่างกายนะครับผม ให้กับแม่หญิงใบบุญนะครับ สาวน้อยวัย อ่าหนึ่งปีกว่าๆนะครับ เดี๋ยวเราจะอาบน้ำให้ใบบุญก่อนนะครับผม ถูแปรงให้ด้วยวันนี้นะครับ รอแป๊บเดียวนะครับ ตอนนี้ก็กำลังหลอกล่อในการจะอาบน้ำให้ คนเอากล้วยมาป้อนนะครับ คือต้องอาบน้ำเนี่ยต้องต้องผูกไว้เพราะวิ่งงั้นจะถูแปรงไม่ได้ นะครับเพราะว่าร่างกายรู้สึกว่าจะมอมแมมเหลือเกิน ไม่เคยได้อาบน้ำ เล่นแต่โคลนอย่างเดียว นะครับ จะหนีน้ำอย่างเดียวต้องผูกไว้ก่อน นะครับต้องผูกไว้ก่อน นั่นจะหนีอย่างเดียวนะครับผมสำหรับใบบุญ เราต้องฉลาดทันนะครับ ถ้าเราฉลาดไม่ทันเขาเนี่ย ไม่ได้นะเพราะว่าเขาเขาโตแล้วเขาเก่งมาก สูงท่วมหัวนะครับ หนีอย่างเดียวครับจะไปอย่างเดียวนะถ้าเราไม่ผูกไว้ไม่ได้นะครับผมวิ่ง แปลงนี้ไม่ขอไม่แข็งนะครับเป็นแปลงเนื้ออ่อนนะครับ ใบบุญ ใบบุญ โดนกล้อง นะครับ ก็จะอาบน้ำได้แต่ละครั้งเนี่ยโอ้ยพี่น้อง แสนจะทรหด แสนจะทรมานมาก นี่สาวน้อยนี่พ่อจะอาบน้ำให้นี่ พ่อถูแปรงให้นี่จะได้ดำๆมันอื่นเขา นี่บุญนี่ บุญนี่บุญ บุญ นี่เลย มาพ่อแล้วพ่ออยากน้ำให้นี่ นี่มามามา นี่มานี่นะ มายืนตรงนี้ เรานี่เจอหน่อยเยอะมันเจอหน่อย เจอหน่อย โอ้ยมานี่ ครึ่งตัวแล้ว เฮ้ย ที่ต้นไหน เดี๋ยวผมนี่เลย อันนี้ ดำเมียมแล้วตอนนี้ เอาบนนะ บน ถูเนี่ยได้ค่าเหาให้ด้วยนะครับผม ลาถูเนี่ย มันจะเป็นการฆ่าเหาไปในตัวนะครับ เวลาเราถูช้างเนี่ย หนึ่ง เวลามีเหาก็ได้ฆ่าเหาด้วยนะครับ เพราะบางที บางเชือกมีเหาเยอะ นะครับผม บุญนี่ บุญ เงียบตรงนี้ สาวเต็มตัวแล้ว เป็นสาวเต็มตัวแล้วตอนนี้ ดูสิ บุญ นี่เลย บุญมานี่ขอน้ำให้นี่ เอามาบุญลุก โอ้ตดด้วย เป็นตดด้วย บุญนี่บุญนี่ ต้องเอากล้วยมาล่อ โอ้เหนื่อย ต้องใช้กล้วยล่อนะครับเวลาจะอาบน้ำเนี่ย มันไม่ยอมนะครับ ไม่ยอมง่ายๆนะครับการอาบน้ำเนี่ย ยาก แต่ว่าใบบุญ อ่ะ ครับวันนี้การอาบน้ำใบบุญก็เสร็จสิ้นด้วยดีครับผมขอบคุณมากครับ ทำอะไร เดินไปเดินมาเลยพี่น้อง ยิงใบบุญกันเราอาบน้ำ น้ำเมี่ยมเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอจบคลิปไปเป็นเท่านี้สวัสดีจ้า